ต่องวดแล้ว
ต่องวดอยู่มีเลขมักอยู่แม่
ค่ะ
เป็นเลขมากมันบ่ค่ะ
เลขมัก
แม่นครับเป็นเลขมัก
เลขมักเลขชอบ
แม่นครับตอนนี้เด้อครับแม่แม่พี่
กล้องหอย
คือเป็นเจ็ด
พี่ๆ
มืดมืดดิ
ศูนย์หนึ่ง
ที่แรกอันว่าเลขมักเนาะแมซี่
มันคือมืดเหรอมันตรงกับ
มินมักเลขอ่ะ
เออมันบ่มีไฟซื้อนี่เนาะแม่เนาะมันเลย
เจ็ด
โซนนี่บ่มีไฟหมอง
มืดเนาะ
เจ็ด
เออนี่บอกคันแม่ขี้มันนางพี่
ทางเฮา
เจ็ดศูนย์หนึ่ง
เสียนี่
อืม
ที่แรกว่ามินว่าสิเขียนเจ็ดศูนย์หนึ่งวันนี้
มันมืด
สงสัยปูมันปัดคือเลยบุเบิ่งทางนี้มันเป็นคือจังเลขเลขแปดนี่ไหม
เออ เออเลขแปดเลขหนึ่ง
แล้วมาเลขสี่ตัวหนึ่งทัดกลาง
เออ เออแมน
แล้วเป็นเลขศูนย์หนึ่งนี่ไหม
แมนเป็นเลขปริศนาอีหลี
คำเตือน คลิปวิดีโอนี้เป็นเพียงแนวทางในการเลือกซื้อฉลากกินแบ่งรัฐบาล ไม่สนับสนุนการพนันทุกชนิดโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม
ที่พร้อม
แมนพอไม่ขี้กะดูว่าไม่ขี้ก็ได้
นี่เด้
เพราะว่าเห็นอยู่เห็นในกลุ่มอยู่แม่ชีปล่อยต่องวดในกลุ่มแล้วนะคะ
ศูนย์หกเหมือนกัน นี่ นี่ของไม่ไล่ฝันได้บัดนี้เด้อ
เห็นเลขแปดอยู่แก้วอยู่โจ
เออ
พอดีอันผู้ขานั่ง ผู้ขานั่งวันนี้มันตกมินตกวันนี้ แม่ก็เลยหยิบขึ้นแม่ก็ว่าเอ้าก็มีเลขก็เลยอั่นทายในกลุ่ม
อุ้ยเลขเห็นแปดศูนย์เกี่ยวว่านแปดศูนย์
ใช่พี่ตีแปดศูนย์หนึ่งกับ
แมน
แปดศูนย์
ไม่ขี้จะใช่
แปดแปดศูนย์
แปดศูนย์เจ็ด
ไหม
หนึ่งแปดศูนย์แล้วก็หนึ่งศูนย์ที่มินพิมพ์
ใช่
อ่า
คือยังเพิ่นมาให้โซ่คักโพดอะนะ
อืม
เพราะว่ามันอยู่ในแก้วแหม
จับแก้วก็ยังเป็นเลข
มื้อนี้ก็โศกหมานยกครัว ต้องลูกไส้
รวยยกขั้วรวยยกช่องยกเพจยกทีมพี่น้อง
อืมด้วยด้วยยกครัวยกช่อง
ไม่เกี่ยวนะ
เอ้ย
พ่อลูกชายใหญ่ก็ฝันแม่นขนาดเนาะ
คะถึงถึงไม่ได้เข้ากลุ่มแต่ก็ลงใน YouTube ให้ดูอยู่เนาะค่ะเพราะว่า
เออแมนแมน
แมนครับ
ของน้องเบสก็เข้าของปู่ฤาษีอินดำก็เข้า
เออ
แม่ชีเพิ่นก็ซื้อไปตาม
แมน
จนเพิ่นลืมข้าวด้วยค่ะเขาเจ้าเอาเงินมาให้เราเราจังค่อยคิดพ้อ
แมน
แมนครับ
เอาสามตัว
เพราะว่าช่องพศ
ซื้อไว้จนลืม
ช่องแม่ลาดช่องอันพลอยเฮฮาเพิ่นก็ลงตั้งแต่ที่แรกพุ่นล่ะ
ครับ
ลงให้เบิ่งเนาะ
เพราะว่าเป็นฝันต่องวดเนาะ
ออกมาลูกออกมา
แม่นครับ ฝันต่องวด
น้องเบสดื้ออย่าไปซ่าเด้อ FC
ตั้งแต่กำไลพญานาคพุ่นล่ะ
ค่ะ
น้องเบสโอ้ยเฮ้ย
ครับ
ต้นกันท้ายคลิปนะลูกน้องเบสออกมาลูกมา
กำไลพญานาคแห่งฝันว่าได้ใส่กำไลคักเนาะแม่นบ่น่ะ
ออกมา
แม่นพ่อแต่ว่าตีความฝันแตกอยู่
แมนแมน
อืม
แมนแมน
ก็คือจังปู่เอารถประสี่ประตูมาให้น่ะเนาะพี่เนาะที่ว่าฝันเนาะเราบ่รู้ว่ามันสิเป็นสีหยังเนาะ
อืม
เนาะแมนอยู่
แล้วก็ป้ายทะเบียนก็มาพอดี
เดี๋ยวนี้ดวงไม่ชี้กำลังเฮง
อืม
เพราะว่าเพิ่นกำลังจะสร้าง
แมน
จ้าเพิ่นก็เลยให้พรให้โชคจ้า
แมน มันดวง แมน
อืมแว่วแววอยู่ว่าแม่ชี่ต่องวดแล้ว
ต่องวดอยู่มีเลขมักอยู่แม่
ค่ะ
เป็นเลขมากมันบ่ค่ะ
เลขมัก
แม่นครับเป็นเลขมัก
เลขมักเลขชอบ
แม่นครับ
จ้ะ
มักตัวใดล่ะครับเมื่อกี้
สูงมาไก่นี่ดอก
มักตัวใดวะติพ่อ
ครับ
เออ เอานี่กระดาษ
อ่ะเอากระดาษให้แล้ว
เลขไม่ชี้มากเด้อนี่อันนี้เอาเพียบเพียบเพียบ
เลขมักเลขมัก
นี่ตัวหนังสือยังไง
เราเขียนไว้แล้ว แต่ว่ามันปากกาแห่งบ่อันนี้
นี่นี่นี่
ปากกาแห่งบ่ชัดเนาะค่ะ
เออ นี่ชัดๆไปใหญ่ๆ
แม่ชีเพิ่นเขียนไว้แล้วแต่ปากกาบ่ชัดเนาะค่ะ
เออ เลขไม่ชี้
แม่นค่ะ ถ้าดูในถ้าดูก็คือฝันแม่ชีน่ะเพิ่นตีเก้าศูนย์ห้าเจ็ดศูนย์ห้าไว้เนาะค่ะ
แม่นครับ
แต่บัดนี้กับปู่ฤาษีอินดำกับมาศูนย์ศูนย์ห้าแปด
เพิ่นบอกว่า
ที่จะอยากส่งภูเขา
มินก็บอกอยู่ว่าบ่แน่ปู่อาจจะล็อกไว้สองตัว
ล่ออดใจล่อภูเขาอดใจยากตัว
บ่รู้ว่าจะล็อกตัวหน้าหรือตัวหลัง ที่มินบอกอะ
ค่ะ
ต้องเปิดเพลงล่อ
บ่รู้ว่าเพิ่นสิล็อกตัวหน้าหรือตัวหลังแต่ว่าเพิ่นสิล็อกไว้ให้สองตัว
อออกมาออกมาออกมามาอย่ากันไปเฮ็ดงานทางนี้สั่นลูกมาไม่
เอาคือบอก
เลขมักต้องงวดแม่ชีนะครับ
ตายเลย เอาปูฤาษีอยู่ใส่
แม่นครับ
เลขมาตรงว่ะ
ครับ
ปูฤาษีอยู่ใส่ล่ะ
แม่ชีนี่ก็ได้บ่น้อยนะครับมื้อนี้นะครับ
เออ
บาดนี้ก็มีเลขมักแล้ว เลขมักเลขชอบ แล้วก็ลงทุนไปแน่แล้วที่พี่น้อง
เราเรานี่ไว้แล้ว
ครับ
เมชี่ได้ไว้แล้วเนาะค่ะ ต่องวดไว้เลย
มันจะเป็นเลข
งวดก็จัดพร้อมที่พี่น้องบ่แม่นตองวด แต่แต่ซื่อๆเดิ
หก
จัดแล้วแม่นบ่
เก้า
จัดแล้วค่ะ
ศูนย์
อ๋อ
เอาตรงกันเลยนะเนี่ย
หกเก้าศูนย์เอาเลขตัวเดียวกันกับปูฤาษีตัวนี้ไหม
แต่ยังว่าได้ยิน แม่ชื่อน้องมิ้นได้ยิน
โอ้จับไอ้เจ๊ยับจับ
น้องมิ้นได้ยิน แม่ไล่เว้า สอนตองวดกับปู่ฤาษีนำตองวดยิ้มจุ้ยจุ้ยเอ้าได้ตรงกันทั้งๆที่บ่ทันได้คุยกันเว้ากันว่าได้ตัวใด แต่ละคน
สามกับแปดตัวเดียวกัน
หกเก้าศูนย์เจ็ดสามเจ็ดสามหรือเจ็ดแปดเนาะไม่เสียง
หกเก้าศูนย์
เจ็ดสาม
เจ็ดสามก็หกสอง
สามกับแปดตัวเดียวกันว่าซั่นแล้วว่า
เอามาตัวเดียวกันแค่ศูนย์
อืม
เออคือของไม่ไล่แต่หกเก้าทั้งเก้าศูนย์
นั่น
มีจุดนี่หมายความว่าอย่างนั้น
ปัดลงพอ
โอ้ปัดตรง
ตัวเดียวกันต้นของไม่ไล่กับศูนย์หาเก้ามันก็มีหากับเก้า
ปัดลง
ก็หกเก้าของแม่เนาะก็ตรงกัน
ปูอือลือ
อืม
มื้อวันที่ห้าเราค่อยว่ากัน
ตรงกันตรงกัน หกเก้าก็มีเก้าศูนย์ก็มีเก้าศูนย์ตัดไปเลย
แม่ชีเขียนเบอร์โทรอยู่ข้างล่างให้นำเลยเด้อค่ะ เขียนตัวใหญ่ๆหน่อยนะเบอร์โทร เดี๋ยว FC เพิ่นจะบ่เห็น
ซุมเขา
ย่างว่าเออย่าง
ซุมเขา
ย่างจะบอกย่างจะบอกแม่ไม่ส่ง
นั่นคือเบอร์โทรนะครับ
ไม่ย่างสู้ว่ารักจริง
ปัด ปัด ปัดลง
โอเค
ที่ปัดลงเนาะ ตัวนี้มันจะเป็นสามตัวเนาะแม่เนาะ ถ้าปัดลงเพราะว่าถ้าถ้าถ้าหกกับเก้ามาพร้อมกันตัวใดตัวหนึ่งต้องเป็นหกตัวใดตัวหนึ่งต้องเป็นเก้า
อะไรล่ะ
ถ้าศูนย์ถ้าศูนย์มาท้าย อาจจะเป็นศูนย์หกศูนย์สองศูนย์หกศูนย์สองแต่ว่าก็ให้แม่แม่เพิ่นไปตัดเอา
อืม
ว่าเพิ่นจะตัดเป็นล่ะตัวใดภายในตัวเนี้ยภายใน
อืม
ให้ตัดเอาในหันวันเข้าไป
ตัวนี้ แมนครับ
อ๋อ อืมศูนย์หกตัว
อืม
อืมศูนย์หกหนึ่ง
เพราะว่าคันเราเขียนหลายตัวเพิ่นก็สิว่าหลายตัวก็คือที่เฮ็ดแบบนี้ก็คือ
อ่า
อ่า มันสิเป็นลงมาแบบนี้บ่หรือแบบนี้ เพราะว่าเลขปู่อาจอาจจะล็อกไว้ให้สองตัวตัวหนึ่งต้องเป็นปริศนา ตัวนี้ถ้าเป็นศูนย์ถ้าศูนย์มา
มันตัวเดียวกันกัน
มันต้องมาทั้งบนทั้งล่างศูนย์ศูนย์หกศูนย์สองหรือเป็นศูนย์ใดก็ได้ครับ เพราะว่าให้นอนฝันอีกมื้อแลงเพื่อฝันต่องวด
อืม
เพราะว่าบ่ได้ยากดอกคันฝันต่องวดสิได้ฟ้าวพิมพ์
วันต้องงวดจะไปปล่อยมันที่หา
แม่นบ่
ศูนย์หกห้า
แบบว่า
เอาได้เลขตัวเดียวกัน
อืมตัวเดียวกันเลย
ห้ากับสองตัวเดียวกัน
แม่น
แต่ว่าอั่นบางคนเพิ่นก็บ่รู้เนาะว่าคือว่าห้ากับสองตัวเดียวกัน คือว่าสามกับแปดตัวเดียวกัน
อืมแม่นอยู่
ภาษามนุษย์กับภาษาอ่าบาลี
คือสิมาเป็นสั้นติ
มันสิบ่คือกัน แม่นครับ
อ่า
ศูนย์หกห้านี่ เออ แม่นเป็นเบอร์โทร
แต่ว่ากับเป็นปริศนาที่วงกลม
แม่น
เป็นปริศนาที่เราบ่ปากซื่อๆเด้น่ะ
อ่า
อืมปริศนาแม่ชีช่วงนี้ดวงแม่ชีกำลังเฮง
ให้สังเกตที่วงกลม
อาจบ่รู้ดอกแต่ว่าเลขนี่บ่ได้มักดอก แต่ว่าเขียนตามที่ปู่เพิ่นบอก
อ่า
อ๋อเขียนตาม
อืม
บ่ได้ตั้งใจว่า
ปู่บอก
เพราะว่าเลขเจ้าของมันมันเป็น059 แต่ว่าปู่เพิ่นให้เขียนปัดขึ้นจั่งซี้นะ
อืม
ค่ะ
ครับ
เออเออโอ้ยหนักหน่อยก็ได้ไปไปรถ
แต่กันกันไว้นำแหน่เด้อพ่อมน
ไปไปบ้านไปลูกไปไปไป
หึ
กันไว้พร้อม
ไปว่ามันจะก่อนไป
กันไว้ใช่ไหมคะ
แม่น
เอ้าก็เป็นเลขตรงกับเลขแม่ไล่เลย
แม่นอันนี้ตรงกันหาหก
เนาะ เพราะว่าแม่ชีนะคะ เขียนเบอร์โทรแล้วพันไปวงกลมไหมค่ะ ให้ดูนะคะ ให้สังเกตดู
กันห้าห้าเจ็ดหกไว้
เออ ตรงกันกับหวยไม่ไรเลยศูนย์ห้าหกอันนี้ศูนย์หกห้า
ห้าเจ็ดหก เอาแม่ชีบริเขียนลงบ่ค่ะ
ศูนย์หกห้า
บ่แม่
อ่าคนร่วมกลุ่มไว้อืม
เอาแม่ชีกระซิบ
หกเก้าศูนย์ตรงกับของไม่
แม่ชี
เพราะ
ไล่ทั้ง
กระซิบ
ว่า
หกเก้าทั้งเก้า
แล้วเนาะค่ะ
เอาง่ายๆเนาะบ่รู้ว่าปู่เพิ่นเพิ่นบอกเคยบอกว่าเพิ่นจะล็อกไว้ให้สองตัวถ้าเพิ่นให้เป็นปริศนา
ศูนย์
แต่ให้ตีเอา ตีเอาก็คือไม่แน่ศูนย์ศูนย์อาจสิปัดแต้มเป็นเลขหนึ่ง
อืม
ศูนย์อาจปัดแต้มเป็นเลขหนึ่งเพราะว่ามันจะลดแต้มไม่ได้
อืม
มันเป็นเลขศูนย์มันเป็นเลขศูนย์ครับ อาจจะล็อกไว้สองตัวบ่หรือว่าตัวนี้อาจจะสลับมาไว้ตัวหน้าจั่งซี้นะครับ
จ้าเอาลูกทุกคนนี่ใครคิดอยู่
ที่น้อยก็ถือบ่หลายดอก
ก็ร้านไปพุ่นได้ไป
ถือพอได้เสี่ยงโชค
อืมที่น้อยก็ได้นี่ดอก
ครับ
อืมหลวงปู่ประด้านทรัพย์
เพราะว่าดวงเรามาทางนี้เนาะพ่อดวงมาทาง
ครับ
หลวงปู่ประด้านทรัพย์ให้ดอก
นี้
เอามาเมื่อนี้ก็บ่ผิดหวังดอกเด้อค่ะคุณผู้ชม
กัน กันนี่ยังก็ค่ะห้าเจ็ดหก
แม่นครับ
เด้อไม่ผิดหวังนะคะได้ เลขต่องวด สิได้เฝ้าไปหาหยิบจับลอตเตอรี่ได้ท่าน
อืมน้ำกันผู้ขาวมันก็สิให้อยู่หลาย
เอ้ย
คือบ่มักเลขตัวนี้เนาะเนาะบัดนี้
มา
เอา
ไหน
นั่งไปนั่งมาบ่มัก
ไหน
เกิดการไม่มัก
เพิ่นให้เพิ่นให้เขียนแหมปู่แหม
ปู
ผู้ให้
ตัวใด
อ๋อ
เขียน
บอกมา
ปูให้เขียน แต่ว่าแม่ชีบ่มัก
แม่น
ใส่ตัวใด
ตัวใด
นี่ล่ะแม่ตัวอยู่นี่แหละ
โอ้
วนอยู่
บ่มักจัก
บ่มัก
นี่ล่ะ
ตัว
นี่ล่ะตัวมันสิออกตัวบ่มักนี่ล่ะบ่ชัด
นะ เอาไม่ไม่ไม่ขี้มากตัวใด
แต่ว่าปู
แต่เบิ่งเด้อ
เอา
เอาตัวมากบาทนี่
เอา
เขียนตัวมากให้เลย
แม่ชี
ถ้าอัน
ค่ะ
บ่มัก
ฮะ
อันนี้เลขเลขมักเนาะ
เอาเลขมักมานี่
ตาดู
เลขมักเดี๋ยว
มันมืด
นะคะ
เขียนไว้
กระดาษ
จับตาดูนะคะ
ก่อนเดี๋ยวแม่เพิ่นสิ
บ่ชัด
หลงว่าเลขใดเป็นเลขใด
เอากระดาษขึ้นไหมบ่
เลขชี้น้อย
มันตัวน้อยไปซี่เพิ่นไปเห็น
แม่ชีเขียนไปเขียนมาบ่มักว่าซั่นค่ะ
เอาพื้นแม่นไหมโลดเลขมากเหนียว อันนั้นเลข เลขมากเขียนใส่นี่มันไปบ่มุน
บ่เป็นหยังเอาไว้น้ำกันรถ
อืมไว้นำกันโลดมาได้มัน
นะ
FC จังสิเห็น
จังเบิ่งง่าย
นี่
จ้ะ
อืมเอานี่เลขมัก
เลขคือสิมีศูนย์แต่เนาะบัดนี้
อันนั้นคือปู่บอกให้เขียนเขียนตามปู่บอกนะคะ ชุดแรกเนาะค่ะ แต่อันนี้เป็นของแม่ชีเลยนะคะ ชุดนี้แม่
แต่ว่ามักตัวนี้ก็มีนะ
เอาเลขมา
ห้าหนึ่ง
หนึ่ง
หนึ่งศูนย์
ศูนย์สาม
กับเจ็ดตัวเดียวกัน
สาม
เจ็ดศูนย์สามบ่
แมนครับ
เจ็ดศูนย์สามหนึ่งศูนย์สาม
อ๋อเลขมากเลขคู่สีโทหนึ่งคนหนึ่งศูนย์สาม
อืม
หืมป้ายทะเบียนรถนี่
มักตัวใดออกตัวนั้นเด้อค่ะคุณผู้ชม
อ่า อืมอืม อืม
ชอบตัวไหนออกตัวนั้น
มือนมีแนวทางเล่าวพร้อมเด้อไปต่อแล้วเด้อพี่น้อง
เออมืออื่นเลขเล่าเออมืออื่นจะได้สิให้เล่าดอกมันบ่เข้าซื้อมือว่าน
เจ็ดศูนย์หนึ่งหนึ่งศูนย์สาม
เลขขี่ชอบ
เออ
นี่เลขมาซี่มักเด้อนี่เด้อ
อ๋อแม่ชีมา
อ่าเขียนไว้
แต่อันนั้นเป็นเลขที่ปูเพิ่นบอกให้เขียนเนาะค่ะ
แม่นครับ
อ่า
หนึ่งกับเจ็ดตัวเดียวกันสามกับแปดก็ตัวเดียวกันต้องปัดใส่ปัดขวา
เลขชอบ
อืม
แต่ว่าอันนี้เลขที่เลขปูเพิ่นเขียนให้เลขปู
อ่าเอาโซ่
อืมอะ
เห็นบ่
เออเหมือนกันละ
เอาเลขเจ็ดมันคือเลขสี่ใช่ปะเนี่ย
แม่
นี่ไหม
อือฮึ
ห่วย
เฮ็ดปริศนาแล้วที่บาดนี่แม่จี้
มันสิบ่เป็นสี่ศูนย์หนึ่งซะติ
เนาะ แล้วล่ะ
มันเขียนไปดีๆมันวัดเลขเจ็ดมันสิขีดมันงอเป็นจังซี่ไหม
อย่าขาเด้ออย่าขามีแต่
อืม
ให้ให้ FC เพิ่นแปลเอา
ปันเบิ่งจังซี่มันคือแปดแท้
อ่า
ให้ FC เพิ่นแปลเอาค่ะ
เนาะ
ติ
แม่นจ้ะ
นี่คันคันกลับหัวตัวนี้เด้อนี่แหมมันคือแปดแปดหนึ่งแปดหนึ่งศูนย์สี่บ่นี่
แล้วแล้ว
จักแล้วก็เขียนเลขเจ็ดปกติแหม
จ้ะ
อีปูปัดไปติ
เดี๋ยวจะพาเพิ่นสิบ่เห็น
มองบ่เห็น
ต้องต้องให้เพิ่นเฮ็ดจังซี่
ส่องไก่บ่ชัดจักเม็ดโอ้ย
นี่แม่แม่เห็นบ่
เออ
จักสิว่าจังไดเนาะ FC เด้อ
เพราะว่ามันเป็นเลข แปดเลขสี่
เออแม่นอยู่เนาะ
เลขหนึ่งพร้อมไหม ว่ามันปูสิออกตัวนี้บ่เหรอ
อ๋อจ้ะ
เออจากละถ้ามันตัดไป
ได้เห็นบ่แม่ นี่ไหม
เป็นซี่ก็ได้
ชัดแล้วไปค่ะ
เบิ่งจังซี่มันก็เป็นแปด
เออ เป็นหนึ่งศูนย์สี่จังสิเนาะนี่เป็นแปด
เจ็ดศูนย์หนึ่งกับหนึ่งศูนย์สามแต่บัตร
เออแม่นอยู่
อืม
เอามาเบิงแล้วมันก็เป็นตัวนี้เนาะค่ะ
แปด สี่หนึ่ง
ปูขาวบ่ท่านมา
เออ นี่ก็แจ้งอยู่ นี่ก็แจ้งอยู่
อันนี้บ่ได้ทายบ่นี่